สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาอีกครั้งกับเกม Universe Sandbox นะคะ เกมนี้ก็มีคนที่เขามีความรู้เนี่ย เขาก็มาคอมเมนต์เราหลายคนเลย ทั้งทั้งที่แบบบอกบอกความรู้ให้น้องๆทุกคนรู้กับแบบที่ ว่าพี่ปุ๊กว่าเธอไม่รู้อะไรเหรอ เธอไม่รู้อะไรเลย โอเคค่ะ ขอสารภาพว่าดิฉันไม่เก่ง ดิฉันไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากเกมนี้เป็นเกม เกมจำลอง อวกาศด้วยนะคะ พี่ปุ๊กก็ไม่ได้ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะคะ เออพี่ทำสุริยุปราคาได้ไหมครับนะคะ น้องมีคุงบอกพี่ทำสุริยุปราคาได้ไหมครับ สุริยุปราคาเหรอคะ ตัวเกมนะคะ พี่ดูแล้วมันมันไม่มีสุริยุปราคา แต่ว่าถ้าเกิดทำเองอาจจะได้อยู่นะ ถ้าเกิดทำนะ <laughs> โอเค ถ้าเกิดเราทำเองเนี่ย เราก็จะต้อง ใช้เอ่อดวงดวงอาทิตย์ นี่ดวงอาทิตย์นะคะ โอ้โห ใหญ่ใหญ่โอ้มันจ้ามากนี่ อันนี้คือดวงอาทิตย์นะคะ การที่เกิดสุริยุปราคาเนี่ย ก็คือการที่ ดวงจันทร์ หมุน หมุนมาบดบังดวงอาทิตย์ นี่โลก อ่า โลกอยู่สัก อยู่สักตรงไหนดี อยู่สักตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ละกันนะคะ โอเค เฮ้ย มันหมุนของมันเองอะ นี่ โอเค นี่คือโลก โลกที่กำลังหมุนรอบๆดวงอาทิตย์นะคะ ไม่แน่ใจว่าพี่ปุ๊กวางใกล้หรือไกลไปหรือเปล่า แล้วโลกเนี่ยก็จะต้องมีดวงจันทร์ หาดวงจันทร์ต่อ มูสนี่ นี่คือ มัน มัน มันอยู่ระดับไหนนะ ดวงจันทร์ของเรา ประมาณนี้ได้ไหม เฮ้ย ประมาณนี้ได้ไหม ประมาณนี้ไม่ได้อะ เฮ้ย แล้วทำไมไม่ ไม่หมุนรอบเราล่ะ <laughs> อ๋อ ไม่ ไม่เป็นไร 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 พี่ปุ๊กจะหยุดเวลาไว้ โอ้ พี่ปุ๊กสัญญาว่าจะทำสุริยุปราคาให้น้องๆดู เอ่อ นี่ มันทำได้แค่นี้แหละ พี่ปุ๊กก็ทำได้แค่นี้แหละ ก็คือแบบดวงจันทร์มาบัง บังดวงอาทิตย์พอดี นี่นะคะ นี่เลย นี่เลย แสดงว่าคนที่เขาอยู่ประเทศตรงนี้ เห็นปะ นี่ คนที่เขาอยู่ประเทศตรง ตรงจุดนี้นะคะ เขาจะเห็น เห็นเป็นสุริยุปราคา เดี๋ยวเราจะลองขยับตัวเองให้แบบว่า ให้มองเป็น นี่ เราจะเห็นอย่างนี้ นี่ทำให้ดูแล้วนะ นี่ สุริยุปราคา นี่ค่ะ นี่คือการเกิดสุริยุปราคา เออ ช้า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 ๆนะ ดวงจันทร์ก็ค่อยๆเข้ามา เข้ามา เข้ามาอย่างนี้ อย่างนี้ จนกระทั่งเต็มดวง แล้วก็ค่อยๆออกไป เออ แต่จะหมุนไปทางไหนนี่พี่ปุ๊กก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ก็คือการเกิดสุริยุปราคาค่ะ สมมติว่าตัวเราเป็นโลก โอเค เรียบร้อย <laughs> สร้างเอง สร้างเอง ต่อไปนะคะ พี่ครับ ถ้าโลกเราไม่มีดวงจันทร์จะเป็นยังไงครับ จากน้องบอลคุงนะคะ ถ้าโลกเราไม่มีดวงจันทร์นะคะ มีแค่โลก แล้วก็ดวงอาทิตย์นะคะ อันนี้พี่ปุ๊กก็จะบอกว่าถ้าตัวพี่ปุ๊กเองอ่ะ พี่ปุ๊กรู้แค่ว่าดวงจันทร์เนี่ยทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง คือไม่ว่าดวงจันทร์จะหันไปทางไหน น้ำจะเหมือนกับมีแรงดึงดูดนะคะ จะไปตามดวงจันทร์ มันก็เลยทำให้โลกเราเนี่ยมีน้ำขึ้นน้ำลงนะคะ แต่ว่าข้อมูลที่พี่ปุ๊กหาจากวิกิพีเดียนะคะ ก็คือถ้าโลกเราไม่มีดวงจันทร์นะคะ แทนที่น้ำเนี่ยจะถูกแรงดึงดูดของดวงจันทร์ดูดทำให้น้ำขึ้นน้ำลงอะค่ะ ก็คือน้ำเนี่ยก็จะไปตามดวงอาทิตย์แทน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดสึนามินะคะ รอบๆชายฝั่ง น้ำเนี่ยจะแบบว่ากระเพื่อมอย่างรุนแรงมากเลย แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยทำให้โลกเราเกิดฤดูกาลค่ะ เพราะว่าเขาทำให้โลกเราเนี่ยเอียง เอียง ยี่สิบสาม องศา ดังนั้นถ้าเกิดดวงจันทร์เราไม่อยู่ใช่ไหมคะ โลกของเราเนี่ยองศาก็จะเปลี่ยนไป แทนที่ประเทศเราเนี่ยจะเป็นฤ-เอ่อ เป็นโซนฤดูร้อนนะคะ ก็อาจจะมีหิมะตกขึ้นก็เป็นได้นะคะ อันนี้คือโลกที่ไม่มีดวงจันทร์นะคะ ถ้าเกิดมีใครอยากเถียงก็เมนไว้ข้างล่างเลย เออ พี่ปุ๊กไม่ ไม่ได้รู้จริง แต่ว่า search มา อันนี้ search มาจากวิกิพีเดียนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ พี่ครับทำบิ๊กแบงให้ดูหน่อย ไม่มีค่ะ เกมนี้ไม่มีบิ๊กแบง หาไม่เจอ พี่ปุ๊กหาไม่เจอ พี่ถ้ามีดวงอาทิตย์อยู่ใกล้ดาวที่ใหญ่กว่าสองดวง มันจะเป็นยังไง ถ้ามีดวงอาทิตย์ ถ้ามีดวงอาทิตย์เหรอคะ อยู่ใกล้ดาวที่ใหญ่กว่าสองดวง ดวงอาทิตย์ใช่ไหม แล้วต้องอยู่ใกล้ๆกับดาวที่ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์หรือเปล่า ต้อง ต้องคำถามต้องคือดาวมันเป็นดาวประเภทไหน ที่จะให้ใกล้กว่า เป็นดาวแบบดาวที่แบบเรืองแสงอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เหรอ โอ้โห มันสว่างมาก อ่ะ ถ้าเกิด ถ้าเกิด อันนี้ก็เป็นดาวก๊าซเหมือนกันนะ มันจะเกิดอะไรขึ้น รู้สึกดวงอาทิตย์นะคะ จะถูกดูดเข้าไปทีละนิด เอ้ย สองดวงไม่ใช่เหรอ อ่ะ ตรงนี้ด้วย อ่ะ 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 มันไปทางนู้นก่อน โอ้ย ระเบิดแล้ว โอ้ย ระเบิดแล้ว เดี๋ยว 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 แล้วอีกดวงนึงล่ะ กลายเป็นซูเปอร์โนวาไปเสียแล้วนะ อ๋อ ไม่ ไม่ทัน ดูไม่ทัน อืม ก็คือดาวก็ ชนกัน แล้วก็ก๊าซที่อยู่ในตัวเนี่ยก็ระบงระเบิด โอ้โห ระเบิด ใหญ่มาก ต่อไปนะคะของน้อง เอ่อ พีรพัฒน์ถาวโรนะคะ น้องบอกว่าพี่ครับทำให้กาแล็กซี่สองกาแล็กซี่มาชนกันได้ไหมครับ ทำได้ค่ะ เนี่ยเรามาดูกัน รู้สึกว่าเขาจะมี มีในตัวอย่างนี้เลยนะ ในการที่จะให้กาแล็กซี่สองกาแล็กซี่มาชนกัน นี่นะคะ นี่ก็คือกาแล็กซี่นะคะ เป็นสองกาแล็กซี่มารวมกัน เมื่อเขามาชนกันจะเกิดอะไรขึ้น ค่อยๆดูอย่างช้าๆนะคะ โลกของเรานี่ก็จะเปรียบเสมือนแบบจุดเล็กๆตรงจุดหนึ่งเนี่ยแหละ แล้วก็กาแล็กซี่ก็ไม่ได้เดินทางเร็วขนาดนี้นะคะ อันนี้คือเราเร่งเวลาแล้วด้วย นี่เขาจะค่อยๆเอาตรงด้านปลายๆเนี่ยมาจุ๊บก่อน มาเข้ามาตรงกลาง อ๋อ แล้วก็ดูดกันอย่างนี้นี่เอง โอ้โห โลกเราไม่ชนกันตายเลยเหรอ ถ้าเกิดเราอยู่ในกาแล็กซี่นี้นะคะ แล้วเขาก็รวมตัวกันเป็นหนึ่ง ระหว่างนี้นะคะ มีการชนกัน ระเนระนาดนะคะ เราเกิดลูกไฟ เออ ก็คือมันเหมือนกับแบบว่านมสดกับโกโก้ครันช์เอามา mix รวมกัน ตอนนี้กลายเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ความจริงกาแล็กซี่แต่แต่ละกาแล็กซี่จะมีหลุมดำอยู่ตรงกลาง เอ่อ แล้วมันไปไหนกันหมดนะ แล้วมันจะอยู่สภาพนี้เหรอ มันจะเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้เหรอ มันจะไม่เป็นแบบว่าเกิดเป็นกาแล็กซี่ใหม่เหรอ เฮ้ย มันกำลังเกิดกาแล็กซี่ใหม่นะคะ ตรงกลางมีการ เอ่อ เรียบเรียงกันอยู่นะคะ เรียบเรียงว่าเธอจะอยู่ตรงไหน ฉันจะอยู่ตรงไหน เธอจะอยู่ตรงไหน เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เราจะเร่งเวลานิดนึงนะคะ ว่าเขาเรียบเรียงเป็นยังไง ฟืบฟืบอ่าเขามีการรวมตัวกันของหลุมดำตรงกลางหรือเปล่า อ้าว หรือจะแตกกระจาย เอายังไง เอายังไงชีวิตจะเอายังไง เอายังไงคะ เออ รู้สึกมันจะเหมือนมันจะกระจัดกระจายมากกว่านั้นเนี่ย เท่าที่ดู เดี๋ยวขอเร่งเวลาดูหน่อยนะคะ เหมือนกับกระจัดกระจาย แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเหมือนกับเขากำลังเรียงตัวใหม่ เรียงตัวกันใหม่ เริ่มเกิดแบบว่าวงจรของดาวกันใหม่อีกรอบนึงนะคะ เขาก็อาจจะกลายเป็นกาแล็กซี่อันใหม่ ที่อาจจะเล็กกว่าหรือใหญ่กว่าเดิม ต่อไปการเกิดซูเปอร์โนวาในกาแล็กซี่นะคะ เรามาดูกันว่าถ้าเกิด มีดวงดาว ที่มันแตกสลายแล้วเกิดซูเปอร์โนวา โอ้ยดวงดวงอาทิตย์ของเรานี่เองที่เกิดซูเปอร์โนวา นี่จุดจุดนี้คือการเกิดซูเปอร์ซูเปอร์ซูเปอร์โนวานะคะ โอ้โห ก็มันก็จะเป็นเหมือนกับสิวเม็ดหนึ่งที่มันแบบว่าบีบหนองออกมาเป็นจุดๆตรงนี้เนี่ยลองเร่งเวลามันจะมีผลกระทบอะไรต่อกาแล็กซี่เราหรือเปล่าโอ้ไม่มีอ่ะมันหายไปเลย <laughs> อาจจะมีผลกระทบในวงแคบๆนะคะ ของกาแล็กซี่แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ส่งผลทั้งหมดถ้าโลกเราแตกสลาย อ๋อถ้าจะแตกโลกเราก็จะกลายเป็น ลุกเป็นไฟก่อนนะคะ โอ้จะแตกแล้วเหรอ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เอ้ยดูภูเขานะคะเริ่มมีภูเขาบางโซนเริ่มโผล่แล้ว ประเทศไทยอยู่ไหนแล้วนี่หาประเทศไทยไม่เจอ นี่ก็คือนี่ภูเขาโผล่ภูเขาโผล่โลกเราเริ่มจะแตกแล้วนะคะ จะแตกทำไมเกิดการระเบิดขึ้นนะคะถ้าเกิดโลกเราเกิดการระเบิดขึ้น โอ้โห ก็จะมีภูเขาแบบ งอกออกมา เร่งเวลาเร่งเวลา เว้ย โอ้โหนี่ไงโลกเราไปซะแล้วนะคะประเทศไทย ประเทศไทยอยู่ติ่งไหน โอ้ยโลกเราก็แตกไปแล้ว อ่ะพี่ปุ๊กก็ลอยคว้างอยู่ตรงนี้ลาก่อย โลกเราลาก่อย อืม มีน้องๆบอกว่าให้พี่ปุ๊กสร้างจักรวาลของพี่ปุ๊กเองได้ค่ะน้องๆพี่ปุ๊กจะสร้างจักรวาลของพี่ปุ๊กเองนะคะ นี่คือจักรวาลของพี่ปุ๊กเอง ตอนนี้ดาวทุกดวงมารุมมาตุ้มมานะคะ <laughs> แล้วก็ไม่มีใครสามารถอยู่ในจักรวาลของพี่ปุ๊กได้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ โอละเฮ โอเคค่ะขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชมเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย